สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เจ๊แดงก็มาอยู่ที่วัดปู่40เนาะค่ะ มาเอาตัวดีไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาขอตัวเลขปู่ค่ะ
ที่ผิดที่พลาดของ
พบกันอยู่ที่วัด
ท่านผู้ชม
ธรรมดา
ปู40ครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ค่ะครับ
มาพบผมในช่อง แปลกไล่ล่านะครับเนาะ
อ๋อส่องแป้งไลล่า
ครับผมบนโลกคลิปโดนแล้ว
อืม
เขาเจ้าซื้อตัวนี้ตัว
ค่ะ
แมนยูปูมัน
เขาเจ้าซื้อเป็นสุดแม่นหมดก่อน
หมดก่อนบ่ค่ะ เห็นแต่ว่าบัดปู่ให้อัน97ตัวเดียวเห็นบ่
เอาตัวนี้บ่เขามันได้บ่เขาก็เก็ตมันผิดส่วน
อ๋อ
เมื่อที่แล้วปู
แม่นที่แล้วมันก็เขา
เขาอยู่แต่ว่า
9515
ก็หาหนึ่งเขาอยู่ตัวปูบ่ให้บ่ถือเนาะปูให้ตัดให้บ่ถือ
เออก็บอกพ่อใหญ่ไล่เลยเด้
โอ้ถึงเบิดตัวซั่นนี่
นี่
ถือเบิดอยู่ 66ตัวแม่
มันมีรถ มันมาดัง
อ้าว เพิ่นจัดไว้นี่แต่ว่าเพิ่นคัดออกให้เนาะ
ฮะ
คัดออกแค่ตัวเดียว
มาเขาหัวตะกลับมึงใดหันหนึ่งเขาสองสามเที่ยวนั่น
อืม เข้ามา20งวดงวดที่21หลุดไป เพิ่นว่าให้เอาตัวเดียวได้หนึ่งในร้อยเนาะ
นี่เด้ มันตรงกับ97มันตรงไหมตรงกันตัวนี้นี่เด้เห็นบ่
อืมสูตรสองสูตรมาตรง
อัน
มัน
กัน
สูตรนี่มันผิดส่วนซื่อให้มันน่ะนะ
ตรงกัน มันตรงกัน
มันบ่มี15มันผิดส่วนมัน สถิติมันก็ดีดีมันได้บ่เข้าเก้าเจ็ด
เอาตัวนี้บ่มีหนึ่งหาเลยตัดออกบ่
ปกติก็เข้าคู่งวดเด้แม่น มันผิดสองงวดซ้อน
สูตร สูตรนี้บ่มีหนึ่งหาก็เลยตัดออก
บ่ บ่แม่นเบิ่งสองอันแม่มาเบิ่ง
เออเข้าใจ
เขา
ประกบใส่
อยู่
เจ้าเทียบ
กันเบิ่งเทียบใส่กันเบิ่ง
สูตร 12ตัว
แม่น
มาเทียบใส่กันเนี่ยอันนี้ก็เนี่ยมันถ้ามันตรงกันข้างหน้ามันจะออกปูว่าเนี่ยตัวนี้กับตี
อืม
ตรงกันมันตรงกันทุกงวดมันก็พลาดต่อกันจังซี่นะนี่
อืมแม่นครับ
เห็นบ่19 15จังซี่นะมันบ่เข้ากันแต่ว่าก็จะซื้อเป็น ล็อก16ตัว
บัดงวดนี้ตรงกันตัวใดครับปู่ ไม่ตรงกันจัดมาหนึ่ง
บ่ตรง
นั่นเด้ตรงกัน
ตรงกันบ่
ตรงยังบ่ปูเนี่ย
59 99
งวดใดงวดเนี่ย งวดวันที่1 กุมภา
งวด16ตัวเนี่ยนะนี่มันได้เป็นจังซี่นี่ เลขติดเขาเจ้ามันว่าเลขติดเขาได้ดี
อืมครับ
ตลอดปี งวดก่อนนี่มันก็ติด1 2 3 1 2 3มันมา1 2 3มันมา เข้าไปเทียบใส่16ตัวมันสิเหลืออยู่4 4คู่เหลือแต่18 10 17 15เด้
อืมครับ
มันก็จะเอาล็อก16ตัวตัวนี้มาใส่
โอ้จะบอก 17 เนาะ
มันได้บ่เข้า นั่นเห็นป่ะ
เอาปูมันออกเริ่มตัวหาเก่าเนี่ยบ่
ออกไปแล้วมันก็ส่วนกันดีมันก็อยู่ใน
<laughs> แม่นบ่
งวดนี้บ่ค่ะปู่
ล็อก16 ตัวได้หั่น นี่หลัก10
โอ้ส้นกัน59บ่ค่ะ
หลัก10
อืม
4 4 16
มีส้นกันมี 59
กลุ่มทั้งไตมันบ่ออกมันออกแต่กลุ่มทั้งเทิง
กูมันเทิงเนี่ยปู
แม่นว่าเมื่อใดกลุ่มเทิงมันสิมีอยู่4ตัวนั่นเห็นป่ะ
อืมงวดที่แล้ว
18 10 17 15งวดนี้มันเข้าเทิง10เทิงหน่วย
เนี่ย 7 1 5
นี่เฮาเอาตัว 6 5 4หรือ4 5 6นี่ไปจับออกหลักสิบมันสิมีแต่ห้าหลักหน่วยมันมีแต่สี่จังซี่นะ ได้เอาซุมนี่หลักสิบสี่ตัวหลักหน่วยสี่ตัวจังซี่นะ
ครับ แล้วปูเฮ็ดได้อันตอนงวดดีแต่ได้สิอันไหน16ตัวเซ
นี่เด้16ตัว
นี่บอก
แม่น
หนึ่งสองสาม
คือมี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
บ่ถึงเก้า เก้าตัว
เก้ากับเจ็ด
9กับ7เป็น16
16ตัวแม่
4 4 16ตัว
อ๋อ
นี่เด้
อ๋อนี่บ่แต่ว่าคัดออกเหลือหกบ่นี่
นี่ เหลือเจ็ด
คัดออกได้7
เหลือเจ็ด
เหลือเจ็ด
คัดออกซุ่มนี่
อ๋อเหลือเก้าหาเนาะ
ซุ่มนี่คัดออกครับผมนะอันนี้เหลือเจ็ดตัวเนาะ
อ๋อ
นั่นแหละออกแต่ในกลุ่มนี่ละ
นี่แหละชุดใหญ่ทั้งเบิดนี่บัดนี้มาคัดเอาได้เจ็ดตัวนี้
สุดนี่ 7ตัว
52 54 51 59 94 04 14
อ๋อ 0414ยังมาอยู่
04ก็ดังในช่วงนี้เริ่มดังแล้ว
14 กำลัง
04
ก็จะดัง42มี42มาได้นี่ครับ
บ่มี มีดอก42
นี่สุดเต็มคือสุดใหญ่เนาะ
แม่นสุด16ตัว
16ตัว16ตัวก็มี หลักเก่าอันบ่ปูหลักเก่าก็มีเก้าเก้าเก้าสองเก้าหนึ่ง
นี่เด้
เก้าสี่เก้าห้าเก้าเก้า
5901
เนี่ย
5901หลักสิบมัน
หลักเก้า
2419
หลักศูนย์ก็มีศูนย์ศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า
หลักหน่วย
ศูนย์สี่ หลักหนึ่งก็มีหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า
14
หนึ่งสี่
แม่น
หลักห้ามี52 54 55 59แต่ว่าปูให้ปูก็ให้
ที่ก็เจ้า
อันนี้อัดออกครับผม
ถือน้ำบ้านนี่พวกมาเฮ็ดงานอยู่เฮียนข้างวันนี่ก็จะก็ซื้อ16ตัวนี่ล่ะ
16ตัวหนึ่งปูนี่
ซื้อเทั้ง 16เลยนี่
16ก็จะซื้อ16 ตัว
16 ตัวเนี่ย
นะแม่น
16ตัวนี่
ก็ 16ตัวสิล่ะ
16 ตัวนี่นะ
ก็จะซื้อ
งวดก่อนนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่งวดก่อน
แล้ว แล้วปูยังเก่าเก่าปูนี่คิดไว้
ก่อนมาจอเอาตัวเดียวนี่ตีล่ะ
นั่นล่ะตัวที่มันซ้อนกันแบบ97น่ะนะ
อ๋อตัวส้นกัน
อ๋อที่ส้นกัน
แม่น
97
99ติ
หามันบ่ผิดซ้อนเป็นงวดที่3มันสิออก59เลย
นั่นบ่ปู
อ๋อ
นี่ตัวที่มันเทียบ กันเฮาไปเทียบมันสิได้แต่
อ๋อ
59
งวดที่แล้วมันออกบนเนาะเก้าหาเนาะมันดิเอาล่างมาก่อนนี่หาเก้า
แม่น
ค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนที่เพิ่นบ่ตัด
เอาตัวนี้ไปนั่นคือดอก เฮาอาศัยว่ามันบ่ผิดซ้อน ซื่อ
จับหลักห้าจับหลักเก้าจับหลักศูนย์จับหลักหนึ่ง
มันผิดซ้อนสองงวดมันเลยบ่เข้า 97ซื่อๆเด่น
แม่นอยู่ครับผม
ก็ถูกแล้วเนาะ
คันมันบ่ซ้อนมันสิเข้ากันมันสิออกตัวนี้เลย
เบิ่งคือง่ายง่ายคันเลขออกล่ะ
ครับผมแม่นอยู่ดอกปู
คัน มันบ่ออก
อืม
งวดที่แล้วออก
16
งวดก่อน
หนึ่งหาล่าง หาเก้าสามเก้าหาบน
นั่ง ขออนุญาตเด้อ อันนี้คือชุดเต็มเนาะ
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก16ตัวชุดเต็ม
แต่ว่าเลขส้นมันก็เข้าดีดีเด้เลขติด
ชุดเต็มแล้วมาคัดออกเหลือ
วันที่24
เจ็ดตัว
เด็กวิ่งมันเขาทั้งล่างทั้งบนมันเลย
10 หน่วย
หลักเก้าหลักศูนย์หลักหนึ่ง
ได้หลาย
10หน่วย
หลักใดอีกหลักเก้า
นี่มันมีหลักนี่หลักหา
หลักห้าเออหลัก
ลัก
หลักหาหลัก
ห้า
หามา10 4มาหน่วย
หลักห้า
เออ
หลักห้ามาหาหนึ่งอะ
นี่เด้
หาหนึ่งความเป็นไปได้
หลักหา ก็ตัวเก่าอยู่นั่นว่าแม่ หมด
แม่น อันนี้มัน
หาหนึ่งกับหาเก่า
หาหนึ่งหาหนึ่ง
อันนี้หาหนึ่งอันนี้หนึ่งหานี่
วันนี้ได้หาหนึ่ง
อันนี้หนึ่งหานี่หาหนึ่ง
เออ
อันตัวนั้นของงวดก่อน
งวดก้อนนั่นตัวนั้นตัวนั้นงวดก้อนตัวนี้งวดนี้ ตัวนี้ ปูสุดแค่สุดเก่าป่ะปูสุดตุ้มนี่
เอากระสูตรที่พระหัตถ์เอาไปนี่
แมนบอนึกว่าให้สุดเป็นไงเป็นไปไหมล่ะ
แม่น เพียงแต่เอาต
อ๋อัครับ
วนี้มา ตัวเล็กวิ่งมันมา ส้นออกก็สิ
อืมครับ
เลขวิ่งมีตัวใดครับปู
นี่เล็กวิ่งมัน
ใส่ดูละเบิ่งนี่
เด็กวิ่งมันมีตัวแต่ละงวดมันที่มีอย่างสิ วิ่งแปดจังสิมาแปดจังสินั่นเห็นไหม
อ๋อค่ะ
ตัวที่เขาส้นกัน
นี่เด้อ นี่บ่
ตัวนั้นมันก็สี่ตัวมาตัวเนาะ
ถ้ามีแปดจะไม่แปดหนึ่งแปดเจ็ดกับหกมีหก
งาน เด็กวิ่งมันที่เขาเอามาส้นกัน
เจ็ดกับเก้ามีหก อ๋อติด
วิ่งเจ็ดมาเจ็ดเจ็ด
กับตัวนี้ก็เก้าแปดตัวนี้ก็เจ็ดเจ็ดตัวนี้ก็สอง อย่างหนึ่งสอง เจ็ดหก ติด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 มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
มันมีหกมี
หกกับห้าสามสามแปด
หกมีหามีสี่
วันนี้มีตัวใดครับปู
เดี๋ยว หกมีหามีสี่เห็นบ่
อันนี้
หกห้าสี่
อันนี้คือติดหลายตัวแทงวันที่ผ่านมา
บางเทียมติดตามบางเทียติดตัวเดียว
มันติดสามตัว
321ติด15อันนี้654มันก็มีสติ
เนี่ยมันเขา
ติดได้
มันมาท่วมกันหลายตัวกันขนาดนี่มันก็สี่ห้าห้องเสร็จกันเอาท่องสูตรมาส้น
วันนี้เลขล่างบ่ค่ะนี่
อันนี้เลขติดมันล่างอย่างเดียวเด้
อันนี้ติดเลขล่างบ่ค่ะ
แม่น
ล่าง
ติดเลข
ล่างอย่าง
อย่างเดียว
ล่าง
เดียวเด้
นี่เด้ สี่ห้าหก
ล่างติดหกกับเจ็ด
นี่เด้ สี่อย่างหกนั่นอยู่
นี่สองสูตร
อันเดียวกันกับตัวนี้
สองสูตรส้นกันมันสิออกมาจังซี่เป็นเลขติด
สี่ห้าหก
แม่น
งวดนี้นะ อันก็หกห้าสี่
มันสิส้นมาคู
ลักได้ปูสมัครเป็นลักเด้
คือกัน
ล่างลักสิบบ่
มา 10ก็ได้มาหน่วยก็ได้
สิบเดียวก็ได้
มาได้เบิดแต่ว่าเลขติด
นี่คือยังมันมาจังซี่ 8กับ9ก็มา10มาหน่วยจังซี่นะก็มันมาสองตัวมา7 กับ7 7จังซี่มา
ก็ออกเก้าแปดมานำกันได้ โอ้มานำกัน
2ก็มาจังซี่นะ
สนใจมานำกันนี่แหละเบิ่งดู
ว่ามันก็มาเป็นบางงวดซื่อๆ
เลขที่มานำกัน อ๋ออันนี้มีกับบ่ติดเนาะ
ก็คัดออกมาจากตัวนั้นล่ะ
อันนี้ติดแต่ห้าติดแต่สามติดแต่สี่ ติดแต่สี่ มีแต่อันเดียวติดสองตัว
อันนี้ก็สูตรประหัตไปเฮ็ดเบิ่งนั่นล่ะ
ครับผมเฮ็ดเบิ่งอยู่
แม่น
ตัวนี้เฮ็ดเบิ่ง
ปี 63
ติดตัวเดียว
อยู่
ถึง 64ผิด
เนาะ ไอ้ติด
งวดเดียวหั่นน่ะ
ครับ
นี่ก็เลขติด
ผิดแต่ปีไก่นี่ล่ะ
งวดนี้ติดสี่ห้าหกบนบ่ค่ะปู
ล่างอย่างเดียวกันอยู่
ล่างอย่างเดียวนี่
ล่างอย่างเดียวบ่
ล่างอย่างเดียว
ติดสี่ห้าหกหาตัวใส่เนาะ ติด4 5 6มันนี้ที่ปูหายใช่ละ
นี่เด้
ติด4 5 6มันจับคู่ถ้าติดหาก็มีหาสอง
นี่บ่มีหกของเพิ่นน่ะนี่ 66 ตัวบ่มีหกจักตัว
หาสี่ เอ้ยบ่มีหก
แต่ว่ามาหกอยู่แต่ว่าในล็อกบ่มีหก
บ่มีหก
มันเลยมีแต่สี่กับห้า
ถ้าติดหาก็มานี่
ห้ามา10สี่มาหน่วย
ถ้าติดสี่ก็มานี่
5มา10 4มาหน่วย
คันหาบ่มา10 มาหน่วยนะ
อ๋อ อ๋อปูเลยคัดเอาแต่สี่กับหาออกมาเนาะ
แม่นมันบ่ลงกลุ่มล่างอย่างแท้ดอกบ่ลงกลุ่มนั่นมันสิเข้าแต่กลุ่มนี้ตลอด
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะเอา
ปี 63 64
เล่นง่ายๆซุ่มนี้บ่ต้องเล่นค่ะท่านผู้ชม มาเล่นตัวนี้เพราะว่าติดสี่ติดหามสูงมากกว่างวดเนาะแน่นอนนี่ไหม
อันนั้น ก็
ติด4 5 6นี่ เพิ่นก็เลยจับให้เฮา
มันก็บ่แน่ดอกงวดที่แล้วเห็นบ่เนี่ยมันออกพี่
หา หา กับสี่
งวดที่แล้วให้97นี่บ่นี่มันต้องออก95 915 ได้
อ๋อ
ตัวส้นมัน
บ่ตัวคัด
ตัวส้นมัน
แต่ว่ามัน
แม่นบ่นี่
งวดเมื่อใดเทียบใส่เบิ่งมันยังน่ะนะนี่นะ งวดเมื่อใดน่ะ1 2 3มันบ่เอาไปเทียบใส่16ตัวนะมันสิมีแต่หลัก
ครับ
ใส่ละ
หนึ่งอย่างเดียวอันนี้
หลักหนึ่งเนี่ย15
อันเด้มา
อ๋อ
1มา 10มัน
1 2 3
15
เอาไปเทียบใส่หลัก10มันก็มีแต่หนึ่งหลักหน่วยบ่เทียบมัน
แม่น
มันก็มีหลักเดียวก็เล่นง่ายตัว
1มา 10
ก็ดีเด้
ครับปู
แม่น
นี่เล่นง่ายเด้นี่นะ
ก็ดีเด้ ตกมาเลยวิ่ง
มันงวดนี้เลยเอาไปเทียบใส่16ตัวคือเก่าน่ะสูตรนั่นล่ะ
เนาะ อ๋อก็เลยคัดแยกออกมา
มันสิมา 5 มา10ถ้า5ไม่มา10 4มาหน่วยที่ซื่อ
ก็เลยคัดแยกออกมาก็ได้เท่านั้น
แม่น
5มา 10 4มาหน่วย
เนาะติดหา ติดหาติดสี่
5มา10 4มาหน่วย
มีถ้าหาอื่นสี่อื่นก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันตัวนี้ ถ้ามันพลาดจากของปูล่ะ
บ่ได้แล้ว บ่ได้
ใส่แต่ในกลุ่ม16ตัวนี้นั่นน่ะ
อ๋อ
16ตัวนี่
ในล็อก16ตัว
มักตัวใด 16ตัวแม่
อ๋อ
ล่าง
จ้ะแม่มักตัวใด16ตัวเนี่ย
ก็เจ้า
นี่บ่
มักตัวใดน่ะ
แม่น
บ่มักจักโต
บ่มักบ่ต้องซื้อแล้วบ่มัก
มา เลข14 ตรงกับยายน้อย
ปี 63ถึง 64ผิดที่เดียวเนาะแม่นว่า
บ่มักจักโต
ไล่เบิ่งได้นะตรวจเบิ่งได้นะ
เพราะว่าเล
ผู้ใดเฮ็ดเบิ่งก็ได้
มันออกอยู่โดนนี่
ขติดหกมักเลขติดหก
มันออกอยู่แต่เราต้องจับมันถือเขาจะเอามันเทียบมันออกตัวสุดๆนี่
มันออกแต่นั้นมันออกแต่เทิงๆหม่องซี่นี่ล่ะ
แม่นบ่ปู่
ค่ะ
แม่นเบิดปีตั้งแต่ปี63จนฮอด64นี่ มันบ่ทัน
งวดนี้รับรองบ่พลาดเนาะ
ได้ออกกลุ่มนั้น เพราะว่าตัวนี้มันบ่พลาดเด้ตัวเลขวิ่งมันบ่พลาดเด้
งวดนี้บ่พลาดแต่ว่า
วิ่งตัวนี้บ่พลาดตัวนี้
แม่น มันบ่พลาดเด้บ่พลาด
มันเข้ากันตัวนี้
ติด 4 5 6 คัดออกมา
มันเลยเข้าแต่กลุ่มเทิงนะกลุ่มนั้น
อ๋อ54ก็คนกำลังเล่นแรง ติด 51 นี่แหละ
แล้วงวดมันก็มา 4 4คู่4คู่4คู่แล้วก็7คู่จังซี่ล่ะมันสิอยู่ประมาณนี้
สงสัย 51 โตคนบ่อันนี่ล่ะ
เอาตัวเก่าเดี๋ยวมาหาหนึ่งกับหาเก่า
เออ 51นี่แหละ
หาหนึ่งกับหาเก่า
กันตามความมักเจ๊แดงว่า มัก51เพราะว่า
เน้น
เห็นอยู่
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับนะครับผมเนี่ย
ขันน้ำมนต์ เห็นอยู่ขันน้ำมนต์มีหามีหนึ่งมีเจ็ด
เน้นล่างอย่างเดียว ไม่ต้องกลับครับผม นี่นะครับ16อันนี้เลข9ตัวอันนี้7ตัว
มันสิเป็นล็อก 16 ตัว
เป็น16 ตัวครับผมเนี่ย ล็อก16ตัวนะครับเนาะ
เต็มล็อก
แต่ว่าปูคัด
ซื่อ
เต็มรถ
มาให้7 ตัวครับผมเนี่ย คัดมาให้ 7ตัว
คัดมาจากตัวนี้
นี่ตัวนี้แหละ
คัดมาจากเลขติด
ติดนี่เด้
นี่นั่นล่ะ
ก็
บ่อันนี้เลขอันนี้เป็นเลขวิ่งตัวนี้แม่
มัก 16ตัวนะ อันนี้เลขวิ่ง
เออเลขวิ่ง
เลขวิ่งนี่ คัดเอามาจากสูตรมันนั่นแหละ
แมน
คัดออกมาจากนี่เลยมาได้4กับ5พอทุ่มนี่บ่มี4กับ
เลขวิ่ง
แมน
5นี่ เลขติด4 5 6นี่เห็นบ่
ก็เจ้าให้คัดให้คัดให้คัดไว้ให้ก็เจ้าเสียไปรุ่นนะ
4 5 6 คัดออกมาแล้ว ติด 5ก็มีตัวนี้ตัว4 มีตัวนี้ก็บ่งามแล้วปูแต่ว่า04คนก็เล่นอยู่ดอกว่า
ตัวนั้นบ่ได้เฮ็ดเป็นตัวกัน
สอง
ล่างอย่างเดียวบ่เนาะ
ล่างอย่างเดียวไม่กลับเพราะมันเป็นหลักสิบหลักหน่วย
ล่างอย่างเดียวไม่มีบนค่ะท่านผู้ชม
สองหางามอยู่
เนาะ เป็นแนวทาง
ถ้าห้ามามันจะเป็น หามา10อย่างเดียว ถ้าสี่มาสี่สิมาหน่วยอย่างเดียว
อ่าครับ อ๋อ
เพราะว่าเราไปเทียบเบิ่ง
หาหลักสิบสี่หลักหน่วย
4 5 6
กลับได้เนาะค่ะ
ล่าง
กลับได้เนาะ
บ่คันกลับได้มิแต่5 4ท่านล่ะ
อ๋อเนาะกลับบ่ได้ตรงตรงตรงเลย
ตรงๆ
เอาพอซื้ออยู่ค่ะท่านผู้ชมพอลุ้นอยู่
เพราะ
พอเสี่ยงดวงอยู่
แล้วอันนี้ได้ปูหาเก้าเด่นมาปูตัวนี้
นั่นล่ะเน้นคือจัง 97 นั่นล่ะ
ตัวเด่นตัวเด่น
คันมันบ่ผิดซ้อน
เด่นเด่นมัน
อุ้ย
อีกมันสิออก
หาตัวมาตัด
59 เลย
หาตัวมาตัดเขาเจ้าว่าดับดับเก้าบนเก้าล่างงวดนี้
ตัดยัง โอ้ บ่เชื่อดอกเลขดับนะ
นั่นมัน
<laughs>
บ่มีเลขดับดอก
สิส้นกันแค่สองโตงวดนี้ งวดก่อนมันส้นกันแค่
มันดับมันดับ
โอ้ย
เก้า
นะบ่ถือกเที่ย
ผู้เขาเจ้าดับเขาเจ้าตัดได้
เฮ้อบ่เชื่อไผ
เอาท่านผู้ชมเสียงพ่อเสียงซื้ออยู่พ่อเล่นอยู่เจ็ดตัวนี่ล่ะ
มี 52 54 51 59
สถิติดี งวดก่อนมันได้
เจ็ด
94 04 14
สี่คู่ คันเอาสูตรนี้
เน้น 59ครับผมแล้วก็ตัดออก เก้าโตนะครับเนาะผู้ให้เจ็ดโต
บ่ จ้ะผู้ว่ากันกัดเก่าบ่ได้ผู้ทางหลัง
นี่ครับผมเนาะ
ค่ะท่านผู้ชม
ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ล่ำล่ำรวยรวย จับตัวนี้แหละค่ะท่านผู้ชม
ตัวหาเก้ามันติดซ้อนในซื้อนี่เป็นหยังก็ได้หาเก้าเอาสูตรนี่ไปยิ่งไปเทียบใส่นี่16ตัว หลักสิบก็นั่นมันผิดซ้อน
ค่ะ อ๋ออันนี้คือเต็มสูตร
ว่าหันมันกับเขามาดีดีมันมาผิด
อันนี้คัดออกมาแต่ 4กับ5 อ้าวก็เลยเหลือถึงพวกนี้ไว้
แม่น
พวกนี้บ่
ตัวนั้น ก็จะไว้แต่ซื้อกันไม่ซื้อ
พวกนี้บ่ ก็บ่มักจักตัวแล้วเลข
มักผู้เดียวเขามัก52นี่ล่ะ
ราคาสองบ่
มันมัก
สองมาแห้งเลย สองมาแห้งคนเล่นแต่62 72กันประมาณ28 728แห้งมาแห้งค่ะ อ่ะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ
สูตรที่ประหัดออกไปนะ 16ตัว
ครับ
หลักสิบหลักหน่วยเอาแต่ตัวนี้ไปยิ่งไปเทียบว่ามันตัวใดมา 10ตัวใดมาหน่วยซื้อ
สองกับเก้ามาแห้งบ่ค่ะ
อืมครับผม
นี่ตัวนี้